เรายังมีดรัมเมเยอร์ตัวน้อยๆนะคะ เป็นดรัมเมเยอร์ระดับชั้นอนุบาล 2 เท่านั้น
ปีการศึกษา 2561 ชนะเลิศอันดับหนึ่งวิ่งผลัด 4 คูณ 100 เมตร รุ่นอายุไม่เกิน 12 ปี
เมื่อเวลา 9 นาฬิกาวันที่ 8 กรกฎาคม ที่โรงเรียนเมืองพัทยา 9 วัดโพธิสัมพันธ์ ได้มีการจัดกิจกรรมกีฬาสีภายใน ประจำปี 2565 ภายใต้ชื่อเกมการแข่งขัน ร่มโพธิ์เกม 65 โดยมีนายวุฒิศักดิ์ เริ่มกิจการ รองนายกเมืองพัทยา เป็นประธานกล่าวเปิดกิจกรรม พร้อมกันนี้มีนายอุฤทธิ์ นันทสุรศักดิ์ ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนเมืองพัทยา 9 เป็นผู้กล่าวรายงาน โดยมีคณะผู้บริหารเมืองพัทยา บุคลากรสำนักการศึกษา คณะครูอาจารย์ และนักเรียนทุกระดับชั้น เข้าร่วม ท่ามกลางผู้ปกครองที่มาร่วมให้กำลังใจบุตรหลานอย่างคึกคัก สำหรับการแข่งขันกีฬาสีภายใน ประจำปี 2565 จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้สอดคล้องกับมาตรฐานการจัดการศึกษาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย และนโยบายของเมืองพัทยา ที่มุ่งเน้นส่งเสริมศักยภาพเยาวชนของชาติ ให้มีนิสัยรักการกีฬา มีสุขภาพกาย สุขภาพจิตที่ดี รู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ กล้าแสดงออกทางด้านการกีฬา มีความสามัคคีในหมู่คณะ รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย และมีน้ำใจเป็นนักกีฬา ไม่หลงผิดติดยาเสพติด โดยกิจกรรมได้แบ่งนักกีฬาและกองเชียร์ออกเป็น 5 สี ได้แก่สีเหลือง สีแดง สีฟ้า สีชมพู และสีเขียว แบ่งการแข่งขันออกเป็น 10 ชนิดกีฬา ประกอบด้วยกีฬาวิ่งอุ้มลูกบอล วิ่งเก็บของ เตะบอลเข้าประตู ชักกะเย่อ วิ่งเปี้ยว วิ่งผลัดกระสอบ วอลเลย์บอล เซปักตะกร้อ ฟุตบอล และกรีฑา พร้อมขบวนพาเหรดของเหล่านักกีฬาและกองเชียร์ของแต่ละสี เดินรอบสนาม เพื่อให้ประธานในพิธีและผู้ร่วมงาน รวมถึงคณะครูอาจารย์ และผู้ปกครอง ได้ร่วมชมความสวยงาม นอกจากนี้ในการแข่งขันรายการต่างๆ ก็ปรากฏว่าเป็นไปอย่างคึกคักสนุกสนาน ได้รับความสนใจจากผู้ปกครองที่ต่างมาให้กำลังใจบุตรหลานของตนเป็นอย่างมาก
The first color is red. They come in the concept of road traffic accidents.
สวยงามจริงๆนะคะสำหรับสีแดงนะคะ น่ารักสดใสสมวัยเลยนะคะ เสพติดนั้นเป็นภัยต่อชีวิต เป็นพิษต่อสังคมค่ะ
Coming up next, pink. The color comes in the name of rose. The concept of
สนับสนุนโดยรอบการ์เด้นร้านอาหารเกาหลีเปิดใหม่ ต้นตำรับอาหารเกาหลีแท้ๆในพัทยา รสชาติที่เผ็ดจัดจ้าน หนักถึงเครื่องถึงรส สไตล์เกาหลีแท้ๆ ตรงพัทยาเหนือซอย 7 เปิดเวลา 15 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาหยุดทุกวันพุธ โทรสอบถามได้ที่ 090-229-3684 สนับสนุนโดยล้อปิดพาร์ค คาเฟ่รับเปิดใหม่ในเมืองพัทยา บรรยากาศดีอาหารอร่อย มีมุมถ่ายรูปปังๆเพียบ ร้านอยู่แถวทางเลียบทางรถไฟ โดยทางเข้าวัดป่าสุทธิภาวันไปหนึ่งซอย เปิดให้บริการ 11 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา ติดต่อสอบถามได้ที่ โทร 083-879-0411
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆ อีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.